สวัสดีค่ะ Menne Melanie Mei เองนะคะ ก็ ประกาศนี้เป็นประกาศที่เราร่างข้อความไว้ตั้งแต่วันที่ 12 กันยานะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจจะปล่อยหลังจากที่บ้านผักชีประกาศยุติบทบาทกลุ่มแล้วนะคะ ก็อย่างแรกเลยเราขอประกาศว่าเราจะผันตัวจาก VTuber ไปเป็น artist บวกกับสตรีมเมอร์แทนนะคะ หลังจากที่ไลฟ์สุดท้ายของบ้านจบลงนะคะ โดยเราจะยังคงใช้อวตารในการ live stream บ้างในบางครั้ง แต่ก็จะเริ่มเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง รวมถึงหน้าตา ของเราแล้ว ซึ่งการเปิดเผยในแต่ละ step อะไรเนี่ย มันก็แล้วแต่ความพร้อมของเราในช่วงเวลานั้นๆนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเรายังไม่ได้หายไปไหนไกลค่ะ เรายังใช้ YouTube เรายังใช้ Twitter เดิมในนามแฝงในการไลฟ์ในการอะไรนู่นนี่ว่า MelanieMei กับทุกคนอยู่ แต่แค่ลบคำว่าเมเน่ออกข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้เป็น manager แล้วเนาะ <laughs> ก็เหตุผลก็คือเรายังคงชอบในการ live stream อยู่ ยังชอบการที่เป็นคนหน้าไมค์แล้วก็ยังคงชอบ VTuber อยู่ แต่ด้วยหลาย ๆ อย่างส่วนตัวเรารู้สึกว่าทางของ VTuber ไม่ใช่สิ่งที่จะตอบโจทย์เท่าที่ต้องการขนาดนั้น เราเลยอยากจะลองอะไรใหม่ ๆ ในรูปแบบที่เราอยากจะลอง เหมือนกับทุกครั้งก่อนหน้านี้ที่เราเคยลองนะคะ ถึงเส้นทางข้างหน้ามันจะเสี่ยงแค่ไหน แต่เราก็อยากจะ หาทางที่มันแบบ match กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะ ส่วนตัวของ VTuber คนอื่นนะคะ ที่ยังสนใจ collab กับเราอยู่หลังจากนี้ก็ collab ได้เสมอนะคะ ก็ยินดีค่ะ มาถึงจุดนี้อาจจะดูแบบส่งผลเสียต่อตัวเองไปหน่อย หรือว่าแบบอะไรก็ตาม หรืออาจจะดูใจร้ายไปนิดนึง ใครที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ ถ้า รู้สึกว่าไม่ใช่คอนเทนต์ที่คุณต้องการ คุณสามารถ unfollow หรือ unsub เราได้เลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ target เพราะว่าแบบมันก็คงไม่ใช่เป้าหมายสิ่งที่คุณต้องการฟังหรือสิ่งที่คุณต้องการบริโภคอะไรนู่นนี่เนาะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยสนับสนุนหรือว่ายังคงสนับสนุนเราอยู่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้เราเป็นแรงใจให้เรา พวกคุณทำให้เรามีแรงไลฟ์จริงๆนะ ไม่ว่าจะทั้งคอมเมนต์ทั้ง fave ทั้ง retweet มันทำให้เรามีกำลังใจจริงๆ ไม่ใช่แค่เราหรอก คนทำคอนเทนต์ทุกๆคนอะ มันมีกำลังใจนะทุกๆครั้งที่แบบมีคนมาแบบ fave หรืออะไรคอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมออกตัวมาสนับสนุน ไม่ว่าจะทั้งเราแล้วก็พวกคนอื่นด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณ ทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ฟังมาถึงจนถึงตอนนี้ ก็ หวังว่า ในอนาคตทุกคนจะยัง อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน